นี่นี่ที่นี่เขาเรียกที่ไหนเนี่ย
เทศบาลเทศบาลเมืองไทร
เทศบาลเมืองไซม้านะครับ แล้วก็ แยกเจอเซเว่น
โอ้
แล้วก็ มีเจ็ตสกีอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยไปดูกัน สวัสดีครับชาวเผือกวันนี้ผมอยู่ที่ต้องเรียกว่าที่เก็บเรือนะครับจริงๆว่ามันไม่ใช่แรมเพราะถ้าแรมมันจะต้องมีอยู่ติดน้ำแล้วก็มีที่ลงน้ำใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เป็นอู่จอดเรือดีกว่าผมเรียกอย่างนั้นนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆเฮเว่นหกเก้านะครับอยู่ที่ท่าอิฐนะครับตอนนี้เรามาดู ที่จอดเรือเขาก่อนเป็นโรงใหญ่มากนะครับลำนี้เราก็ดูกันไปแล้วนะครับ Fountain ลำหลังนั้นก็ โฟร์วิน เอช สองเจ็ดศูนย์ นะครับเราก็ดูกันไปแล้วแต่วันนี้ผมจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นเรือแข่งนะครับเรือสองตอนเราเคยไปดูเรือหางยาวกันมาแล้วครับแต่วันนี้เป็นเรือสองตอนครับเดี๋ยวเราดูกันว่าเรือสองตอนแบบนี้ ลักษณะเป็นยังไงเครื่องเขาแต่งยังไงอย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าเป็นเรือแข่งนะครับ ต่างจากเรือธรรมดายังไงแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักเอนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาเอกันอยู่ตรงนู้น ไอ้นั่นนะเรือสองตอนครับแต่นี่เรียกว่าเรืออะไรยังไม่รู้เดี๋ยวผมถามเอให้ แต่ถ้าทางน่าจะมันนะครับ แล้วน่ะเรือมันเหมือนสองตอนนั่นแหละ แต่ว่ามัน มันมีที่น่าจะเป็นที่เหยียบเหยียบไหม เหมือนรถนะครับ control แบบรถไม่ใช่แบบเรือถ้าเรือมันจะใช้มือโยกใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นเหยียบเหยียบนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องอะไรเครื่องแต่งแน่ๆแหละ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันนะครับเดี๋ยวรอเอแป๊บนึง ต้องบอกว่าผมไม่ไม่มีความรู้เรื่องไอ้แข่งเรือพวกนี้นะเดี๋ยวเรามาเผือกไปพร้อมๆกันนะครับ คนไหนที่ ยังไม่เคยเห็น อยากจะรู้ นะครับแต่ว่าคงคงมีหลายๆคนนะครับที่เล่นเรือประเภทนี้อยู่แล้วนะครับก็ดูว่า ต่างค่ายเขาเป็นยังไงกันนะครับ ไม่รู้เขาจะบอกความลับผมได้ขนาดไหนนะ ต้องบอกที่ผมพามาดูวันนี้เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับจะมีแข่งเรือสองตอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรือสองตอนว่าเขาแข่งกันยังไงอยู่ที่วัดนะครับ อ่ามาเอใส่เสื้อโชว์ให้ผมก่อน เดี๋ยวขอวันนี้ขอขอเผือกหน่อยผมสงสัยเรื่องเรือสองตอนมานานแล้ว วันนั้นไปถ่ายกับพี่ตู่ใช่ป่ะมันเป็นเรือหางยาว มันไม่ใช่สองตอนใช่ป่ะท้องมันไม่ใช่แบบนี้แล้วก็กาบมันสูงกว่านี้ เอางี้ผมบอก ผมบอกงี้ก่อนนะเอเนี่ยถ้ามันไม่เมามันไม่ค่อยพูด เดี๋ยวรอเมาก่อนผมมีภาพผมมีภาพตอนเมาผมมีภาพตอนเมาอ่ะเดี๋ยวให้เอเปลี่ยนเสื้อแทนผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเรือสองตอนอีนี่มันต่างจากสองตอนยังไง
อ่ามันต่างที่ว่า ขับจะสบายกว่าใช้พวงมาลัย
แต่ท้องนี่เหมือนกัน
อ่าเป็นเป็นเรียกวางกลางท้องตอน
ก็ก็คือลักษณะท้องเหมือนกันเลยใช่ไหมแต่ว่าเป็นนั่งขับมีพวงมาลัย
ครับ อ่าใช่
ขับสบายกว่าเครื่องเหมือนกันไหม
ใช่ เครื่องเหมือนกันครับ
เครื่องเหมือนกัน อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ผมสงสัยว่า อีกเครื่องเนี่ยเราคุยกันเรื่องเครื่องก่อนนะครับอีกเครื่องเนี่ย ความแตกต่างความแรงของเครื่อง standard ที่เป็นเรือหางยาวใช่ป่ะ
ครับ
กับไอ้เครื่องแต่งเนี่ย รอบต่างกันเยอะไหม
เยอะครับ
รอบอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้เคยวัดไหมพวกนี้มันมีเกจวัดไหมเอ้ยถ้าเป็นสองตอนถือหางมันคงไม่มีเกจวัดนะ
ก็ไม่ไม่มีครับครับ
ไม่ใช้ฟังเสียงป๊อตเอา
ก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้ถ้าคนที่เขามีกำลังสูงมีทุนก็จะขึ้น dyno เอาเครื่องไปขึ้น
dyno คือ
dyno ก็จับแรงม้าวัดแรงม้าอ่าขึ้นเครื่องก็จะรู้ว่า
ได้นะ อ๋อ อ่า
เครื่องเราม้าเท่าไหร่รอบเท่าไหร่
รอบเท่าไหร่
อ่า
ลำนี้มีรอบไหมลำนี้ก็ไม่มีรอบเหมือนกัน
อ่าไม่มีครับ
เอ่อ ส่วนมากส่วนมากรอบอยู่เท่าไหร่ถึงแปดพันไหม
รอบผมว่าน่าถึงแปดพัน
แปดพันนะ
ครับ
เรามา ต้องบอกงี้ก่อนไอ้เครื่องนี้กี่สูบ
สี่ครับ
สี่แล้วเหรอ
ครับสี่สูบ
อ่ามันมันมีตั้งแต่กี่สูบขึ้นไป
ก็อันนี้เขาเรียกเป็นตระกูล K สี่ เค ห้า เค เจ็ด เค
อ่า
อ่าแต่จะเป็นเครื่องสี่สูบหมด
เจ็ดอ๋อเป็นเครื่องสี่สูบทั้งหมด
ใช่แต่มันแต่เรียกเครื่อง K
อ่าแล้วแล้วเรื่องการแต่งมันบอกผมได้ไหมเขาแต่งอะไรกันยังไงบ้าง
แต่งก็ถ้าในสนามก็ ก็แต่งอ่าเขาเรียกว่าแต่งในประเภท
อ่าอ่า
standard เขาจะมี
ประเภท
standard คือแข่งในรุ่นที่เขากติการะบุไว้
อ๋อเขามีกติกาเหมือนเหมือนเหมือนแข่งเรือปกติว่าต้องกี่แรงม้าต้องอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า อ่าเครื่องเครื่องคือจำกัดเครื่อง
อ่าจำกัดเครื่อง
อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นลง freestyle open แล้วพวกนี้ก็ไม่
โอเพน ก็ก็เต็มที่
เต็มที่มาอ่าครับ
อ่าเอ๊มีเครื่องเต็มที่ให้ดูสักตัวไหม
เต็มที่
อืม
เต็มที่
ในข้างในนั้นเต็มที่ไหม
<laughs> ข้างในข้างในเครื่องไอ้นี่หมดแล้วครับเครื่องแข่ง กติกาหมดครับ
กติกาหมายถึงก็ยังไม่ได้ open
อ่าครับเครื่องเครื่อง open ยังทำไม่เสร็จครับ
อ๋อเครื่อง open ทำไม่ได้เดี๋ยวผมให้เอพาไปดูข้างในดีกว่า เครื่องกติกา ต้องบอกว่าเครื่องมันเขาขัดเขาอะไรอย่างสวยเลยนะ ถ้วยเยอะนะครับถ้วยเยอะนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ เฮ้ยโอ้โหนี่เอเลยนี่หว่าเนี่ยเรือบินเนี่ย
ครับ อันนี้ ห้า เค ครับ
อันห้าเออ
ไปตัววางกลางเป็นตัว เจ็ด เค
มันต่างยังไง
อ่ามันต่างที่ช่วงชักครับ
แต่ว่ากระบอกสูบอะไรเท่ากัน
ชักยาว ครับ
ไอ้พวกนี้มันแต่งขึ้นมาเองป่ะหรือยังไง
มันเป็นรุ่นของรุ่นของของของเครื่อง
อืม
อ่า
ผมคิดว่าเอามาเสริมเพื่อให้กระบอกสูบยาวขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไอ้ถ้าอย่างนั้นคือถ้าเป็นพวกเครื่องโอเพนครับเราก็ฟ้านใส่ลูกใหญ่อะไรต่ออะไร
เครื่องโอเพน อ่า
ทำแม่ที่พี่ต้องไปดูตั้งแต่
เอาตั้งแต่เริ่ม
อ่าตั้งแต่เริ่มทำอ่ะมามาดู
มีมีด้วยเหรอ
มีตั้งแต่เป็นเป็นเครื่องเป็นออกจากรถมาเลยอย่างเงี้ยยกมา
อ่าเอาเมื่อก่อนมันอยู่ในรถอะไรเนี่ย
ไอ้โตต้าครับ
โตโยต้าเหรอ
อ่า ดี เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ย นี่ครับคือหน้าตาของมัน
อ๋อนี่คือหน้าตาเครื่องเดิมๆ
ใช่กว่ามันจะมาสวยขนาดนั้นได้นี่คือเครื่อง
โอ้โหเราเอามาขัดเงาอย่างนั้นเลย
อ่ามาครับหรือทุกชิ้นนะครับแล้วก็มาชุบกับเมี่ยมมาปรับแต่งเนี่ยครับนี่
เอางี้ผมถามก่อน สมมติเราซื้อมือสองมาอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาอยู่เท่าไหร่
ก็ตัวเกือบสามหมื่นแล้วครับ
ตัวเกือบสามหมื่น
ครับ
คือใช้งานได้ใช่ไหมตัวสามหมื่น
ก็เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเสียหรือวัด
ใช่ครับคือ
ต้องซื้อมาวัด
คือคือเขาติดเครื่องลองฟังเสียงได้อ่า
อ๋อโอเค
คือเครื่องติด
แล้วแต่งเสร็จเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
หมดเป็น
เป็นแสนครับ
เป็นแสน <laughs> สักกี่แสน
ก็จะมีเกือบสามอะครับ
ก็มีเกือบสามตัวเรืออีกเท่าไหร่
อ่าครับ ตัวเรือก็อยู่ประมาณไม่เกินสี่หมื่น
ไม่เกินสี่หมื่น
ครับ
ก็เอาง่ายๆว่าสักสามแสนกว่านี่อยู่แน่ๆ
ครับสามกว่า
เอาแบบแรงๆเลยนะ
ครับ
อืม อันนี้ก็คือเครื่องปกติอ๋อ เมื่อกี้ผมเห็นมันมีไอ้ ไอ้
อ๋อนั่นคือเราใส่แต่งมาครับเขาเรียกว่าเบเบอร์
ไอ้ไอ้ เขาเรียกอะไรมันเป็นท่อดูดอากาศ
มันเป็นคาบูครับเบเบอร์สี่ปาก กับอันนี้คาบูเดียวนี่คาบูเดียว
เอาแล้วไอ้ ฮะ
นี่คาบูนี่เขาเรียกคาบูไอ้สี่รูเมื่อกี้ก็คือเป็นคาบูเหมือนกันแต่เป็นคาบูเวเบอร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเริ่มงงแล้วอีนี่มันคาบูเดียว
ใช่ยกรูเดียวออกแล้วเอาสี่รูใส่
มีอย่างนี้ด้วยแล้วถ้ารถก็ทำอย่างนี้ได้ปะ
รถก็ทำได้ครับ
เหรอ
รถก็ใส่ได้
โอ้โหแดกกระจายดิสีคาบูช่วยกันฉีด
ครับ ใช่
ช่วยกันดูไอไอปากนั่นก็คือลมเขาเรียกอะไรนะรูดูดอากาศได้ปะ
อ่าใช่ครับอากาศเขาเนี่ยเนี่ยรูเดียวเป็นอย่างนี้เนี่ยมองเห็นง่ายๆเนี่ยนี่คือคาบูเดียว
ใช่ไหม อ่าฮะ อ๋อคาบูมันอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปแปลงใส่ข้างๆ
ถอดออกไปเลยครับ
ถอดออกทิ้งไปเลย
ใช่ถอดทิ้งไปเลยก็ไปเป็น แข่งในประเภทรุ่นสี่รู แล้วก็รุ่นรูเดียวก็แข่งกับประเภทรูเดียว
อ๋อ
อ่า
เอ๊ไม่ได้แข่งแต่เดี๋ยวเอ๊พาไปดู
ครับ
คือเงินรางวัลมันน้อยหรือว่าไงครับ
มันมันมันไม่ใช่งั้นนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูที่แต่งแล้วต่อ <laughs> มันเราจำภาพอันนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อ
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริชสูตรเข้มข้น
นี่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 มาดูต่อ อันนี้อันนี้กี่ขบูเนี่ยสองเหรอ
สี่ครับเนี่ยสี่รู
สี่ดู
ก็เนี่ยสี่รูครับเนี่ยมันจะเป็น
ไม่ไม่แล้วคาบิคาบิตัวคาบิวตัวจ่ายน้ำมันอ่ะสองตัวนี้
เบอร์ อ่าใช่ออกทีละคู่
อ่า
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นที่ เอาอากาศไปผสมกับน้ำมัน
อากาศใช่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 ครับ อันนี้รูเดียวก็จะเป็นอย่างนี้คาบูเดียว
อืม อ๋อคาคาบิวเดียวก็จะเป็นอย่างงู้น
ใช่
แล้วมันมีสี่คาบิวไหม
สี่คาบิวมีครับแต่มันมันต้องทำเขาไอดีขึ้นมาครับแล้วใส่คาบิวเจ็คสองลูกแต่มันเดี๋ยวนี้มันมันไม่มีของ
เออเออเออเขาใส่พวกของเจ็ตของอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม เคยมีคันทำไหม
อ๋อมีครับเขาตอนนี้เห็นเอาคาบูมอไซค์มาใส่คาบูพวกบิ๊กไบค์มาใส่
แล้วของเจ็ตอะไม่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 ฉีดไม่ไม่นั่นไม่ได้
เจ็ตมันเล็กไปครับ
อ๋อโอเค
เจ็ตมันเล็กไปเจ็ตมันเล็กรอบรอบเครื่องมันไม่เหมือนกัน
อ่า
เจ็ตรอบมันจะจัดกว่า
อืมนั่นแหละผมถึงบอกว่าเพราะว่าผมเคยไปถ่ายไอ้เรือ เอฟ ห้า ใช่ไหม
ครับ
มันเอาเครื่องสองจังหวะแล้วก็เอามาใส่คาบิวเจ็ต
ครับ
อะไรพวกเนี้ยแล้วรอบแม่งวิ่งขึ้นไปนู่นเลย
มันไม่เหมือนกันก็เนี่ยอันนั้นก็เครื่องเจ็ตพี่แต่เอาเครื่องเล็กมาใส่
ไหน
เนี่ย
อ๋อมีเครื่องเจ็ตด้วย
น่ะเครื่องเจ็ตนะครับ
ไปดูไปดูไปดู
เออเครื่องเจ็ตเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นะเจ็ดห้าศูนย์
แต่เนี่ยบอกว่านี้เป็นสองสูบนะ
อ่าเป็นสองสูบ
อ่าฮะ
ก็ความเร็วความความเร็วความเร็วปลายพอๆกันนะครับ
ความเร็วอ่ะ อ่าปลายพอกัน
ปลายพอกัน
ด้วยน้ำหนักมันเบาด้วยหรือเปล่า
ม่านเบาครับ ปลายพอกันถ้าเครื่องเคไม่ดีจริงก็กวดมันไม่ทันเหมือนกัน
อ่า อืมความเร็วอะความเร็วเคยวัดไหมความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่
ความเร็วก็เครื่องเจ็ตก็ต้องมีร้อยหกสิบกว่าอยู่แล้ว
ฮะ
เครื่องเจ็ตต้องมีร้อยหกสิบบวกอยู่แล้ว
กิโล ร้อยหกสิบเลยเหรอ
ครับน้ำเรียบนะครับ
เอางี้ผมบอกงี้ก่อนต้องพูดว่าเอเป็นช่างเป็นช่างเครื่องด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักเล่นเจ็ตสกีด้วย เจ็ตสกีว่าแรงๆในความเร็วอยู่ที่กี่กี่กิโลต่อชั่วโมง
เจ็ตสกีแรงๆเต็มที่ผมว่าไม่ไม่
ไม่เกินร้อยยี่สิบไหม
เกินครับ
ถึงไหมเกินเนี่ย
ไม่ผมว่าเต็มที่ไม่เกินร้อยห้าสิบหรอกครับวิ่งวิ่งเจ็ตสกีก็อยู่ประมาณร้อยร้อยสี่สิบบวกบวก
อ่า อ่า
แต่พวกนี้มันเกินอยู่แล้วครับ
ก็ อืม ผมกำลังบอกมันเร็วกว่าเจ็ตสกีนะไอ้ที่ว่าแรงไอ้ที่ว่าเจ็ตแรงๆเนี่ย
ครับ ครับพลาเรือหลังจากแข่งเสร็จแล้วก็ต้องยกมาเก็บไว้เนี่ยครับ
อ่าเรือก็จะอยู่ตรงนู้น
ยกมาเก็บ เรืออยู่นู้นครับ
แล้วก็น้ำหนักเครื่องมันเยอะเดี๋ยวผมพาไปดูเรือส่วนมากเขาจะไม่ค่อยวางเอาไว้กันเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะกดไม้ด้วยนะ
ใช่มันกดไม้ครับ
เรือมันมีสองประเภทใช่ไหมเอ๊ะเรือ ผมได้ยินว่าเรือกระโดดนี่แบบเรือไหนเอ๊ะ
นี่ครับเรือโดด
อันนี้เรือโดด
ใช่ครับ
ถ้าอันนี้ก็จะเป็นสองตอน
อันนี้เขาเรียก
ใช่ป่ะเขาเรียกอะไร
อีแปะอีแปะ
อีแปะ
อีแปะ
อ่ะแล้วสองตอนนะ
สองตอนทั้งหมด
อ่ะแล้วอีแปะกับสองตอนต่างยังไงครับ
อ่าอีแปะกับสองตอนไม่ต่างกันหรอกครับเพราะว่าอีแปะมันเอาตอนมาใส่
ตอนมาใส่ตอนคือตอนไหน
น่าเนี่ยครับตอนนะครับ
อันนี้ตอนอ่ะ
อ่าแล้วจริงอีแปะมันจะไม่มีตอนมันเป็นทองอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมันก็คือกระโดดดิ
ก็มันจะวิ่งไม่โดดอีแปะมันจะวิ่งไม่โดด
ทำไมมันถึงกระโดดมันมันมีเขาเรียกอะไรมีส่วนไหนที่ทำให้มันกระโดดได้
ส่วนที่ทำให้โดดได้ก็ช่วงท้ายนะครับ
ช่วงท้าย เดี๋ยวนะ
ช่วงท้าย
ท้องมันต่างกันยังไงอะสองตอน
ต่างครับท้องท้องมันจะแคบกว่า
หมายถึงบีม
ครับ
บีมแคบกว่า
ใช่แคบกว่า
แคบกว่าสองตอนกับอีแปะ
ใช่ใช่
ผมยังก็ยังงงว่ามันกระโดดได้ยังไงจนถึงทุกวันนี้
เล่นเรือโดด
คือนึกออกป่ะเวลาวิ่งแล้วมันจะกระโดดในในในคลิปใน YouTube มีป่ะไม่รู้นะไอ้กระโดดกระโดดเนี่ย
มีเรือโดดประเภทเรือโดดก็มีครับนี่
มี อ๋อเดี๋ยวนะหัวแม่งไม่เหมือนกันใช่ป่าวะ
ก็ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ป่ะ มันเพิ่มตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่
สองตอนมันไม่มีขีดตรงนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
มันเหมือนเอามาเสริมเฉยๆอ่าสองตอนที่ผมบอกก็คือเหมือน
ใช่ใช่นี่มาเสริมข้าง
fast track มันจะดูดอากาศเข้าไปใช่ป่ะข้างหลังมันเป็นฟองวิ่งอยู่มันเลยทำให้เรือสองตอนน่ะมันเร็ว
ครับ ครับ
นี่ผมถามอีกนิดนึงเอ๊ะ เครื่องเนี่ย ต่างสำนักกันเนี่ย มันต่างกันตรงไหน
ก็ต่างที่ที่ช่างด้วยครับแล้วก็ เงินด้วยครับ
แต่ที่เงิน
แรงตามตังครับ
ก็ก็ ก็ต้องพูดว่าแรงตามเงินที่ถมลงไปใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับแรงตามตัง
ไม่ผมผมอยากรู้อย่างนี้หมายถึงว่าโอเคว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วสมมติว่าเอาผมพูดคำว่าแต่งสุดนะโอเพนนะ
ครับ
ก็คือควานลูกลูกเพราะนั้นลูกยังไงแม่งก็ต้องมีสุดของลูกอยู่เพราะยังไงมันไอ้มันคว้านจนไอ้เขาเรียกเสื้อมันบางมากก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ บางแล้วครับใช่ใช่
อ่ามันก็มีสุดของเสื้อตอนนี้ไอ้ที่กินกันอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยเนี่ยอยู่ที่การจูน
ก็อยู่อยู่ที่อยู่
จูน น้ำมัน
อยู่ที่ใช่ครับอยู่ที่คนจูนแล้วก็น้ำมันแล้วคนขับ
อากาศ แล้วก็คน แล้วก็สำคัญคนขับ
คนขับใช่ครับ
อ่าเวลาเรือมันวิ่งเนี่ยมันจะต้องมีการมันไม่ใช่กดอัดแบบสุดปื๊ดเหมือนเจ็ตสกีใช่ไหมมันเวลามันวิ่งเสร็จมันต้องมีผ่อนสมมติว่ามันเรือมันจะเหินเนี่ยมันต้องคอยผ่อนคอยเร่งอยู่อย่างนี้ป่ะ
มันมันไม่มันไม่ทันได้ผ่อนนะครับ
มันปึ๊ดเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับมันผ่อนไม่ได้ครับพวกนี้มันมาหมดต้องหมดเลย
เหรออ่าผมคิดว่ามันจะต้องเลี้ยงว่า คือต้องบอกว่าผมเห็นอยู่นะไอ้ที่แบบวิ่งวิ่งแล้วเรือแบบเสยปุ๊บลอย
อ่าบินบิน
ลอยบินเลยอ่ะ
ครับบิน
แล้วแตกลงมาแตกคือจมเลยอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันต้องมีการผ่อนเวลาโดนคลื่นโดนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผ่อนไม่ได้ครับเพราะว่า
ผ่อนไม่ได้ด้วย
ใช่ผ่อนก็แพ้
อ่ะแล้วสมมุติว่ามันจะเหินทำไง
เหินก็ต้องก็ก็คือ
เหินก็เหิน
อ่าเหินก็ต้องเหินขึ้นอยู่ว่า มันจะลงมา
มันจะลงมา
อ่าเรือมันจะลงมาลักษณะไหนแค่นั้นเองอ่าแล้วเราถ้าเราประคองอยู่ก็อยู่ถ้าไม่อยู่แล้วก็กระเด็นเหมือนกัน
อ่าก็คือ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าใช่ครับครับ
แล้วลงมาผิดท่านี่ก็คือร่วง
อ่าใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่ผิดท่าไปต่อได้
ครับ
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เขาจะมี โชว์เรือพวกนี้ใช่ไหมเอ๊ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันวันอาทิตย์นะครับเจอกันวันอาทิตย์จ้ะ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้คืออีกตัวหนึ่งจากตรงนู้นหรือว่าไง
ทีมใหญ่ทีมใหญ่ครับ
อันนี้ทีมใหญ่
ทีมใหญ่ปากเกร็ด
อ๋ออันนี้คือมาจากปากเกร็ด แล้วก็นั้นอีกตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาแข่งกัน
ใช่
อ่า อันนี้คือลงไปเยี่ยวใช่ไหม กูรู้ กูรู้ ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะครับ เรือเพียบเลย
อืม อืม
แว้นแว้นกันใหญ่เลยนะครับ
แว้นแว้นทั้งนั้นเนี่ย
เสียงมันก็อาจจะแว้นแว้นหน่อยนะครับช่วงนี้
อ่า
อันนี้เป็นเรือสแตนเลสใช่ไหมเอ๊ะ
อ่าใช่ครับตันเลยเครื่อง อี เอฟ อ่า
เครื่อง อี เอฟ แต่งก็ป่ะเนี่ยเรือเดิมๆแต่งด้วย
แต่งครับ แต่งครับแต่งด้วยอ่าเครื่องอ่าเดี๋ยวดูออกตัวกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูออกตัว มัน
อ่าซ้ายร้อยหนึ่งนะครับ ขวาเป็นไงขวา
มันจะเริ่มกินกันตั้งแต่ออกตัวเลยป่ะเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเริ่มกินตั้งแต่ออกตัวเลยเห็นเห็นเลยฮะ
อ่าเอาแล้วนะลอยแล้วยกล้ออ่าเอาเอา
เอาไว้บอยไว้บอยเอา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 
ไปเลย
เอาไว้บอยไม่ได้เอาไว้เอาไว้ ไว้
ซ้ายร้อย
ไว้
เอ้ย
ไอ้หน้าไอ้บอยแดก
ขวาแดงขวาขึ้นตะลิ่งอยู่แล้วยกขึ้นตะลิ่งแล้ว
ไอ้บอยขึ้นตะลิ่งได้สัตว์ อ๋อเราดูเรือดูเรือก่อนดูเรือก่อนนะ อ่า เดี๋ยวสี่รูแล้วต่อให้ออกก่อนเอาแล้วมัน
อันอันนี้อันนี้อ่าเบิ้ลเบิ้ลอ่า
เอา มาได้มาได้มาดิเอา
เออ มีมีต่อมีต่อให้ด้วยนะ
ต่อให้ด้วย
อ่ามีต่อให้ด้วย
เฮ้ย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 
ลำลำนี้ประเภทไหนครับประเภทประเภท
อันนี้ขายจริงครับขายจริง
ขายติมไม่ได้ไม่ได้แข่งเห็นคึกคักเหมือนตรงนี้เลย อันนี้มีดีเจด้วย
อ่า
ทำไมก็เลยหน่อยอยากติดกล้องอ่ะ
อ่าวิ่งแล้วดูเลย
มันก็เป็นอีกหนึ่งสังคมนะครับสังคมคนเล่นเรือสองตอน
ขวาเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลัว
เห็นไหมครับถ้าอย่างที่ผมบอกอะต้นคลิปอะ
กำไรก็ไม่ใช่ดาตัวอะไรก็
มันจะเงียบๆนะ พอมีพอมีเหล้าเข้าเท่านั้นแหละคึกคัก
กำไรก็ไม่ใช่
จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนพูดน้อย
ไม่เลิกสักทีเว้ย
อ่า
แสดงว่าลำขวาใกล้เรานี้ต่อให้หน่อยนึง
อ่า
เมื่อกี้ออกตัวต่อให้หน่อยนึงนะครับ
ลูกตู่มาแล้วนะนี่ลูกตู่มาแล้วนี่
อ่าดูเรือลุง
ตู่มาแล้วเป็นไง เอ้ตู่โดนลูกตู่โดน นี่ ขับให้เด็กมาดูหน่อยพี่นะ นี่น้องตู่นี่จ้ะ
โอ้ยนี่แม่
แน่ แน่
นี่มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วลูกตู่
มาแล้วลุงตู่หาคู่ได้แล้ว
เบิ้ลนักเหรอ เอ้เบิ้ลนักเหรอลูกตู่
<laughs>
ตู่ลูกตู่เอ้
อ่าลุงลุงตู่ปล่อยแล้ว
โบกมือด้วยลูกตู่โบกมือด้วยเอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเอาเอา
โบกมือ เอาเอา
เอา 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 เฮ้ย เฮ้ยลูกตู่
เอ้า
แม่ลูกตู่มาครับ แม่เนี่ยลูกตู่โดน
โอ้ ลุงตู่โดดลุงตู่โดด
โอ้โหโดนแม่ตู่ ลูกตู่โดนไปอีกโอ้ย ไอ้นี่ลูกตู่ ลูกตู่ตบเด็กอีกแล้ว
ฮะมีเรือจมด้วยเหรอ จมไปแล้วลำหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะถ้าสมมุติอย่างเงี้ยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเรือจมอย่างเงี้ย
ครับ
กู้ยากไหมเรือพวกนี้
ไม่ยากง่ายในคลองไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ถ้าแม่น้ำยาก
อ๋อเรือคือในเนี้ยมันไม่ได้ลึกมาก
ครับ
ใช่ไหมครับแล้ว
มันจมก็อยู่จุดอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเวลายกยังไงก็ยกขึ้นมาทั้งลำเลยเหรอ
ครับก็ขึ้นมาทั้งลำ
อ๋อมันไม่หนักใช่ไหมเรือ
ก็ไอ
หนักเฉพาะเครื่อง
มันก็สมมติว่าเป็นประเภทประเก็ตที่จมสองสูบเนี่ยมันมันมันก็ไม่หนักเครื่องเจ็ตแต่ถ้าเป็นโตโยหนักแค่ประเภทนี้จะหนัก
อ่า อ๋อ อ๋อถ้าถ้าเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนัก
อ่าหนักครับผม
อย่างนี้ต้องถอดเครื่องก่อนยกป่ะหรือว่ายังไง
ก็ต้องต้องดึงเข้าฝั่งก่อนแล้วค่อยถอด
อ๋อโอเค
จมในคลองไม่ยากครับ
อ่า
ถ้าจมแม่น้ำ
แต่แต่แต่อย่าไปจมเจ้าพระยา
เจ้าพระยางานเข้าเลยครับต้องต้องเสียค่าจ้างประดาน้ำงมครับ
<laughs> อ่าแล้วเวลาซ่อมเครื่องยากไหม
ก็สมมติว่าถ้า
เครื่อง ก็ถอดออกมาล้างทั้งหมด
ถ้ามันไม่พังรอบสูงก็ไม่มีอะไรมาก
อ่า
อ่า
ก็คือต้องต้องรื้อเครื่องใช่ไหมต้องเปิดเครื่องหมด
ก็เราเปิดหัวเทียนไล่น้ำก็ออกแล้วครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
อ่าเปิดหัวเทียนแล้วติดไล่สมมติถ้าไม่มีอะไรมาก
อ๋อโอเคงั้น
แล้วจะออกแล้วเนี่ย
งั้นก็คือซ่อมไม่ยากแล้วการบำรุงรักษาก็ไม่ยากนะครับเรือประเภทนี้
ครับไม่ยากครับ น้ำโดนอะไรวะ ไหนหลิวอ่ะไปโรงพยาบาลเหรอ
หัว
โดนเดชต้องชน
หัวเรือหัก เอ้ครับจริงๆแล้วกลุ่มมันใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่ครับอันนี้ใช่อันนี้มาแบบไม่เป็นทางการ
ใหญ่ใช่ป่ะ ไม่เป็นทางการอันนี้คือเล่นๆกัน
เล่นๆกันครับ
อ๋อ
โอ้ถ้าเป็นงานละ
ถ้าเป็นงานใหญ่นี่คือเต็มเลยใช่ไหม
เต็มเลยครับ
โอ้แล้วมันไม่วุ่นวายเละเทะกัน
ก็คือเขาจะมีกรรมการคอยมาถ้าเป็นงานเป็นการเขาจะมี
อ๋อ อ่าเป็นงานอ๋อเป็นงานเป็นการจะมีกรรมการคอยจัดจัดคิว
อ่าคอยอ่าคอยดู ครับว่าเรือออกแล้วห้ามห้ามห้าเราออกไปลองเงี้ยอ่าเขาจะเคลียร์สนาม
อ่า อ่า อ๋อโอเค อ่า
อย่างนี้มันวิ่งกันมั่วใครจะออกก็ออกเงี้ย
อ่า อ่าอันนี้อันนี้คือลองลองกันเล่นเล่น
อ่าลองครับ
นะครับโชว์โชว์
แก้เครียดแก้เครียดโควิดแก้เครียดโควิด
อ่ากูก็จะติดกันตรงนี้แหละ <laughs> อันนี้ ห้าเค ทั้งคู่ใช่ป่ะ
เอห้าเอครับรูเดียวครับ
โอ้
เอ๊ความมันมาตรงนี้แหละครับ เอ้ เอาแล้วไปเอียบไปแล้ว สุดท้ายแล้วตำรวจก็มา
สุด อ้าวเป่านกหวีดแล้วครับตำรวจเป่านกหวีดแล้ว
พาไปเผือกครับตำรวจมาตำรวจบอกคู่ไหนดี
ก็คือจริงๆแล้วอันนี้สนามเผือกนะครับ คืออะไรวะเอ๊
เขามาบอกขยะไปถึงได้ที่วัด
นะให้ขยับไปเล่นหน้าวัด
เขาไปเล่นหน้าวัดอ๋อ
อ๋อ คือเจ้าว่าอยากดู
เจ้าว่าอยากดู
ดู
เสียงมันมาไม่ถึง เสียงไปถึงครับแต่เรือไม่เห็น
อ๋อ
อ๋อ
อย่าไปกลับลำหน้าวัดไม่ได้ให้ไปเล่นหน้าวัด
อ๋ออย่ากลับหน้าวัดแหมนึกให้ไปหน้าวัดอ๋อ
เป็นการเผือกเรือที่เสี่ยวคุกที่สุดแล้วตั้งแต่กูทำมาเนี่ย
เอาละครับ อี เอฟ ปะทะเอาละครับ เอาละครับ เอา ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้ฟิกโดน อี เอฟ เว้ย อี เอฟ เข้าครับ อี เอฟ เข้าครับ อี เอฟ
โอเค
มั่วไปหมด
วันนี้เราพอแค่นี้นะครับกับเรือพามาดูเรือแข่งนะครับ
ครับ
แต่ว่า คือสนามนี้มันไม่ได้มีกรรมการอะไรนะครับเดี๋ยววันไหนมีแข่งจริงจังเอ๊ะชวนผมด้วย
ครับ ได้ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเผือกสนามจริงจังกัน
อ่าไปดูไปดูของจริงไปดูของจริงอ่า
อ่าไปดูของจริงอันนี้ซ้อมๆกันก่อนนะครับ
อ่านี่ก็มองเห็น
โอเควันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าไปดูเรือลำไหนอีกนะครับสวัสดีครับ
อ่าครับผม ดีครับดีครับ